โอเคค่ะ คือรู้สึก happy ขึ้นค่ะ โสดตอนนี้ก็ happy มากค่ะ
แต่ที่ผ่านมาเราไม่เคยโสดนานขนาดนี้เลยนะ
ใช่ หนูแค่ คือหนูตัวแทบจะไม่หนาวเลยค่ะ
ไม่ว่าง เออ
มันคือแบบ body never get cold เลยค่ะแบบ
อ่า
move on fast fast อย่างเงี้ยค่ะ
ผมบันไดบ้านได้แห้งเลยก่อนหน้านี้
ไม่เคยแห้งค่ะ
ทำไมรอบนี้ถึงปล่อยให้ยาวให้แห้งยาว
คือครั้งนี้รู้สึกว่าเราโตขึ้นแล้วเราอยากจะใช้เวลาอีกนิดนึงในการแบบว่าถ้าเกิดคุยกับใครก็คุยนานๆหน่อยอย่าเพิ่งแบบให้ความสถานะความสัมพันธ์มันเร็ว เราจะได้แบบ
อื ม
wait and see นิดนึงอะค่ะ
ชัดใจ
ไม่ปูไปเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ แต่มันยากไงคะเพราะว่ามีคนเข้าหาเยอะมากเลยอะค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
อันนี้เล่าหรืออวดหรือว่า
อ๋อเล่าเฉยๆอะค่ะค่ะ
เพราะอะไรเราคิดว่าเพราะอะไรเพราะผู้ชายถึงเข้าหาเราเยอะขนาดนี้
สวยอะค่ะ เพราะว่าความสวยอะเขาทนไม่ได้เขาเห็นแล้วเขาแบบ oh my god what's your name how are
ว้าวเนาะ
เขาเข้ามายังไงเขาเข้า
you แบบฉันอยากจะ
เออ
มายังไงเขาเข้ามายังไง
แบบว่า ค่ะ ทุกอย่างที่เข้ามาได้อะค่ะ ก็คือ
อ่ะไม่เอาระบุอะไรเข้ามาบ้างทุกอย่างอ่ะ
เออ
oh my god โอเค direct of course แต่ว่าคนที่เข้ามาหาหนูส่วนมากจะเป็นต่างชาติ
เออ อ๋อ
คนไทยไม่จีบหนูสักคนเลยหนูอุตส่าห์บอกไปแล้วเนี่ย ฉันไม่เคยลองแบบคนไทยนะ ฉันเปิดใจนะ
เออ
ฉันเปิดใจนะ ไม่เห็นจะมีใครทักมาเลย
เออ
เออ
ก็เป็นต่างชาติอีกแล้วอะค่ะ
เราเคยวิเคราะห์ไหมว่าทำไมคนไทยถึงแบบว่าไม่ใช่
แล้วปกติ
target เรา หมายถึงเราวิเคราะห์
เราไม่ใช่นักเกียรติคนไทย
ไม่คือหนูน่าจะแบบดูแบบประสบการณ์เยอะมากค่ะ
อ่า
เขาน่าจะกลัวประสบการณ์ของหนูอะค่ะ
เชี่ยวชาญเกินไป
ไม่ก็น่าจะเป็นแบบว่าอาจจะเป็น value ที่เรามีแบบว่าการที่เรามอง set of life ต่างๆ แล้วว่าวิธีการของหนูด้วยในการพูดการอะไรเป็นแบบมีความผู้นำสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายคนอาจจะแบบไทยๆส่วนมากอาจจะชอบผู้หญิงแบบว่า feminine หน่อยน่ารักน่ารักเอาแต่ใจแบบ
อ่า
babe กินอะไรหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หน้าปกป้องตัวเล็กตัวน้อยไอ้อย่างเราเวลาแบบเขาคุณผู้ชายเข้ามาจีบเรามันเข้ามาง่ายขนาดนี้หรอติช่า
ค่ะ ง่ายหนูสวยอะค่ะ
หรอ
ค่ะ
ก็คือแบบสามารถเลย
ไปให้สุดไปให้สุดไปให้ได้
อ๋อหมายถึงว่าพี่จะบอกว่าอะไรเหมือนกับหนูโอเค หรือหนูไปเดทอย่างเงี้ย
เออแบบว่าเขาเข้ามาหาเราแล้วเราเปิดใจคุยกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องปิดใจด้วยเหรอคะ
ว้าว
หมายถึงเรา
คือหนูไม่เข้า
เลือกคุยยังไงเราเลือกคุยยัง
ค่ะ
เออ
ไงกับคนที่เข้ามา
อ๋อโอเคโอเค หนูเป็นคนข้างๆแบบ shallow นิดนึงนะคะ ก็หนูดูหน้าตา <laughs> อย่างแรก
เอาหน้าตาก่อน
เพราะว่ามันจะมีบางอย่างที่แบบอุ้ย my god เธอเป็นคนนิสัยดีมากเลยอะเธอ nice มากเลยแต่เธอไม่ใช่สเปคฉัน
เออ
ก็เป็นเพื่อนกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เป็นเพื่อนกันก็ได้จะได้เป็นเพื่อนกันนานๆค่ะแทบจะไม่ต้องปฏิเสธอะค่ะ
ตั้งแต่โสดมาปฏิเสธไปหลายรายไหมครับ
เพราะว่าแบบบางคนมันไม่ถึงขั้นที่ต้องให้ปฏิเสธเขาด้วยซ้ำ
เอาแล้วยังไงอ่ะ
แต่เราตอบทุกคนไหมคะติช่าที่ทักมาคือตอบ
ไม่ค่ะไม่มีเวลาขนาดนั้นนะคะ ก็เลือกเอาเลือกเอาที่เราชอบ
ก็เลือกจากหน้าตาก่อนคนนี้คลิกปุ๊บก็คือต่อ
ใช่ใช่คือไม่ต้องเป็นต้องแบบหล่อที่สุดในโลกแต่หมายถึงว่าที่เรารู้สึกว่า อ๋อ ถ้าเกิดวันหนึ่งฉันต้องมองหน้าเธอต้องจูบเธอแบบลึกซึ้งอ่ะ
เออ
ฉันอยากไหม หรือฉันต้องฝืนใจหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คือเราเอาความสบายใจเป็นหลักอะค่ะ
เออ
แต่สิ่งหนึ่งที่
ว่าเราชอบใครเคมี
แฟนของเราที่ผ่านมาซิกแพคจะดีมาก ยังเป็นมาตรฐานนั้นอยู่ไหม เอา
Well <laughs> มันคือความชอบส่วนตัวค่ะ ว่าเราแบบชอบตรงไหนอะไรยังไงที่เราให้เรารู้สึกดีอะค่ะ
แล้วทำไมตอนนี้ถึงอยากมาแบบว่าคนไทยมาจีบบ้างเพราะอะไรมันถึงเปลี่ยนความคิด
เออ
ไม่พูดหนูทำ <laughs> YouTube ช่องหนูเกี่ยวกับ sex education
อืม
แล้วเขาบอกของคนไทยแบบ อย่างนี้
คืออะไร
I don't know, it's so strong, so hard อย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยรู้สึกแบบโอเค ต้องลองไหมอ่ะ หรือต้อง หรือแบบมันแปลกใหม่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหลายๆคนเขาบอกก็แซบอยู่นะติช่าอะไรอย่างเงี้ยได้ยินมาเยอะก็เลยแบบ
ก็ต้องเปิดใจหน่อยลองหน่อย
ต้องรู้ต้องเปิดใจค่ะ
แต่เราไม่ตกใจนะถ้ามันแบบ ถึงเวลาตรงนั้นน่ะของคนไทยอ่ะ
หนูเป็นคนไม่ตกใจอยู่แล้ว หนูเป็นคนแบบ go with the show ก็เลยได้มาทำ Comedy Island ไงคะ
อ่า
ก็คือเป็นคนแบบ the show must go on ได้ค่ะ
เออแต่ว่าตอนนี้ไม่โฟกัสเรื่องกับการมีสถานะความสัมพันธ์เป็น long relationship ถูกไหม
เออคือหมายถึงว่าเปิดใจ คือหนูรู้สึกว่ามันไม่ต้องแบบว่า โอ้ ฉันต้องเปิด ฉันต้องปิดอะไรอย่างเงี้ย คือตัวเรากำลังบอกว่า อ่ะ ถ้าเกิดมันคนที่ใช่ เคมีที่ใช่อยู่แล้ว มันจะแบบจะไปปิดก็คือชอบใจมันชอบเขาทำยังไงได้แต่ไม่ถึงขั้นที่แบบว่าฉันต้องมองหาว่าโอ้ยแฟนคนต่อไปของฉันคือใครคือเธอหรือเปล่าไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ
เออ เออ เออ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณเข้ามา แล้วก็ใจฉันสั่นแล้วอย่างอื่นของฉันสั่นไปด้วย
เออ เออ
มันก็อาจจะโอเค
อะไร แป๊บนึงอย่างอื่นคืออะไร
I don't know,
เออ
เออ
happy place อ่ะ
เออจริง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 พอเราทำรายการเกี่ยวกับเรื่องเซ็กเรื่องอะไรเงี้ยมันทำให้เราดูคนได้ง่ายมากขึ้นไหมหรือว่าสแกนคนได้ง่าย
จ้ะ
เออ
มากขึ้นไหม
ในเรื่องไหนคะ
ในเรื่องทั้งหมดที่เราตัดสิน
อ่ะบนเตียงหรืออะไรอย่างเงี้ยติช่าเพราะเรา
อ๋ออ๋อคือหนูไม่เคยโดนหลอกฟันสักครั้งในชีวิตอะ
ส่วนมากคือเรา
ไม่มีวันอะไม่มีวันอะ
ส่วนมากคือเราไปฝ่ายกระทำหลอกเขา
หลอกเขา
หลอก
<laughs> What? ไม่ใช่ค่ะ คือทุกอย่างมันเป็น consensual เนี่ยใน sex เราก็จะพูดว่าเนี่ย
เออ
consensual สำคัญนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือรู้สึกเหมือนกับว่าเกมอะคนจะคิดว่าอุ้ยผู้หญิงคนนี้ตามเกมไม่ทัน
เออ
ไม่มีวันอะคือเกมของหนูมันแบบ
เออ
เออ เราจะเล่นแบบ boss level เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่หนุ่มๆในวงการก็แซ่บหลายคนนะพี่ติช่าเขาไม่แบบมา
จริงๆจริงๆ คือหนูอะไม่รู้ทำไมเหมือนกับไม่ได้มีความอยากคนในวงการขนาดนั้นนะคะ คือต่อให้เขาน่ากินนะ คือหนูสามารถดูได้แบบว่า oh my god เธอแบบเธอหล่อเหลือเกิน เธอมีคนอยากได้เหลือเกิน แต่มันเหมือนกับ ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดลองมาอ่ะทักมาก็ได้อ่ะทักมาดู
เออ
ก็ไม่ผิดอย่างที่คอนเซปต์เราไม่ปิดใจ
อ๋อก็คือ
เออ
แปลว่าเราทักมาก็ได้ลองดู I don't know, yeah, let's see.
เพราะเห็นว่าเราคนก็เลยมาแชร์ที่เราไปออกรายการแพทณปภาที่บอกเราเป็นคนติดเซ็กนู่นนี่นั่นคืออะไรยังไง
ไม่จริงคือหนูว่า
อ่ะแล้วเราพูดในรายการ
มันเป็น มันไม่ติดแต่ว่ามันชอบมากอะค่ะ
มันเหมือนจะ
ไม่ใช่
มัน passion
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ขอ definition ใหม่ทุกคนเข้าใจนะ
ไอ้แย่
ติด การที่เราเสพติดอะไรสักอย่างเนี่ย ในวันที่มันเราไม่ได้มันเนี่ย เราจะอยู่ไม่ได้ เราจะใช้ชีวิตยาก ของหนูชีวิตยัง flow ทุกวันได้ค่ะ
อ่า
แต่ละแค่เราชอบ
เออ
เหมือนพี่ๆไม่ชอบกันเหรอคะ พี่ๆไม่ชอบกันเหรอคะ พี่ๆถามหนูพี่ๆไม่ชอบอายิ้มกันโอเคทุกคนชอบ
หมายความ ว่าเรามี passion ในเรื่องนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
เราไม่ได้สวยเหมือนติช่าไงเราก็เลยไม่
ชอบมาก
เออ
สามารถพูดได้เต็มปากว่าชอบ
ชอบได้
เออ
passion มันไม่ได้มาจากความสวย มันมาจาก inner
อ๋ออย่า
อ๋อมันไม่มี supply อะสิ
ส่ งสัญญาณออกไป มันมี there's always someone for you หนูเชื่อว่ามันมีใครสำหรับ มันมีใคร for you อ่ะแปลยากช่างมันเถอะ โอเคค่ะ
เอ อ manage ยังไง manage ความชอบตัวเองยังไง ที่เราบอกว่าเราสามารถจัดการได้เนี่ย
ความชอบด้านไหนคะ
เรื่องเนี้ย